หนึ่งสองสามค่ะก็สำหรับสิ่งที่เราต้องกะต้องนี่พูดผิดเลยหนึ่งเราต้องมีขวดน้ำต้องแข็งแรงแบบนี้แบบนี้
โอ๊ะ
สิ่งที่อยากให้มีอีกอันนึงก็คือเป็นไม้ เอาไว้คอยกดขยะมันจะได้อัดแน่นๆอยู่ในขวดเนาะแล้วก็พวกขยะพลาสติกต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้ก็ไปหามาจากในห้องเนาะชิ้นใหญ่ไปอะ โอ๊ย
อ่ะกรรไกรครับ
ไม่เอา
โอ้โหยิงด้วยรับหน่อยเถอะ
<laughs> เสร็จแล้วก็คือเอาพลาสติกใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าการทำอย่างเงี้ยดีมากเพราะปกติเราก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้พลาสติกในทุกๆวันเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการใช้พลาสติกได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนจากการทิ้งพลาสติกลงในถังขยะกลายเป็นทิ้งลงไปในขวดเนี้ยคนที่สงสัยว่าอ่ะทำอย่างเงี้ยแล้วเอาไปช่วยเอาไปช่วยเอาไปทำอะไรเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้มากมายเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจจะทำแล้วไม่รู้ว่าจะส่งไปช่วยใครที่ไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีที่อยู่ให้นะคะ
ก็สุดท้ายนี้อยากจะฝาก EcoBrick Challenge ไปถึง โบ๊ทแพทย์ศิริราชนะคะ ปี สาม อยากจะเชิญชวนให้มาทำกัน แล้วก็ทุกคนด้วยนะคะ ทั้งในรั้วมหิดลแล้วก็นอกรั้วค่ะ กิจกรรมดีๆอย่างนี้อยากฝากไว้ให้ทุกคนช่วยกันทำนะคะ บ๊ายบายค่ะ